เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วไบรอันเนี่ยอ่านรีวิวในพันทิป
อืมเข้ากันได้ดีมากถึงรสเครื่องแกงมากเลย ก็หอมกลิ่นกะทิ
อืมเปรี้ยวๆสดชื่นเป็นการกินมังที่ healthy และอร่อย firm แล้วก็แน่นดูแซ่บขึ้นเนาะแบบใจไม่ดีเลย
พี่ไบรอันก็พูดเกินไป
สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Eat Around with Bryan อีกแล้วนะครับ แล้วก็ผู้ชายคนนี้คุณคุ้นเคยหรือเปล่า รู้สึกกลับมาครั้งนี้เขาแบบ หล่อขึ้นแล้วก็ดูแซ่บขึ้นเนาะแบบใจไม่เป็นใจแบบใจไม่ดีเลยนะฮะนี่คือการ์ตูนนั่นเองนะฮะ
ครับพี่ไบรอันก็พูดเกินไป
อ่ะจริงๆอย่าจับขาสิ
พี่ไบรอันก็พูดเกินไป อ่ะจริงๆ อย่าจับขาสิ
ตอนนี้แบบว่าใจไม่ดีแล้ว เจ้าพนักงานสายมังของเราที่รู้จักผ่านแม่อ้ำกระเทยรีวิวนะครับ แล้วก็เคยพาน้องไปกินเจมาแล้วหนึ่งรอบหนึ่งก็น้องบอกว่ามีอะไรอีกไหมพี่ก็มานั่งคิดคิดว่ามีร้านไหนบ้างเนาะที่จะเอาใจผู้ชายสายมังคนนี้ได้บ้าง และนึกถึงร้านร้านนี้ครับร้านนี้ชื่อร้านร้านช้างกินผัก ทุกคนก็จะแซวว่า เหมาะกับไบรอันเลยช้างกินผักอะไรอย่างงี้ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้ชื่อช้างกินผักอาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นสายมังที่อยู่แถวสามเสนตรงนี้อาจจะรู้จักร้านชื่อว่าทำนา คือเมื่อเกือบ
อืม
ยี่สิบ ปีที่แล้วไบรอันเนี่ยอ่านรีวิวในพันทิปแล้วก็มากินร้านทำนาซึ่งอยู่ตรงบริเวณสามเสนนี่แหละฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเออชอบประทับใจแต่ความที่เราไม่ได้มาแถวนี้บ่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้กินอาหารมังนะจนกระทั่ง เราคิดถึงร้านนี้เราก็เลยไป search บอกว่าช่วงนี้อย่างคุณรู้ตรงสามเสนเนี่ยเขามีการทำรถไฟฟ้าร้านนี้จึง move หรือขยับมานิดนึงยังอยู่ตรงบริเวณปากซอยสามเสนซอยสามนะครับ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนชื่อร้านเป็นร้านช้างกินผักแต่อาหารยังเป็นอาหารแบบเดิมเลยคือเป็นอาหารมังที่มีทั้งไทยแล้วก็ฝรั่งฟิวชั่น modern อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบชวนการ์ตูนมาที่นี่ครับ
อืม อืม เอาจริงผมผ่านแถวเนี้ยบ่อยมากเลยนะแต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีร้านอาหารมังสวิรัติอยู่ตรงนี้ด้วย
อืมแล้วก็เทปนี้จะ on ช่วงกินเจนะครับใครจะมาร้านนี้สามารถคุยกับทางพี่เจ้าของร้านได้เลยว่าอยากกินเป็นเจเพราะว่าอาหารทุกจานเขาทำสดใหม่ถ้าคุณต้องการกินเจเขาก็จะแยกพวกแบบหอมกระเทียมที่แบบว่าหรือว่าพวกแบบผลิตภัณฑ์จากนมเนี่ยเขาก็จะแยกให้คุณได้
อ่า อ่า ใช่ request ได้เลย
ใช่ก็วันนี้ก็จะชวนการ์ตูนกินทั้งแบบว่าทั้งเจทั้งมังปนๆกันไป นะครับแล้วก็เครื่องดื่มเราสั่งมานะเป็นน้ำสมุนไพรที่เขาแนะนำเขาบอกว่าใช้หญ้าหวานด้วย
ใช่
ดีต่อสุขภาพ
เหมาะสำหรับสาย healthy
เนี่ยเหมาะกับการ์ตูนอย่างยิ่งว่าเออดูแลรูปร่างดูแลหุ่นเนาะของการ์ตูนก็จะเป็น
อะไรนะตะไคร้ใบเตย
ไปใช่ของนี้ก็เป็นอัญชันมะนาวนะครับก็ลองสั่งได้แล้วก็เมื่อกี้สั่งอาหารสักพักหนึ่งพี่เจ้าของร้านบอกว่า สั่งห้าอย่างแล้วนะเยอะไปไหมแบงค์บอกว่านี่คือมื้อแรกของวันก็คือพร้อมมากินกับการ์ตูนมื้อแรกเลยทีเดียว
<laughs> ล้างท้องมาเลย
ใช่เดี๋ยวอาหารมาอีกสักครู่เราจะมาชิมกันว่าแต่ละอย่างเป็นอย่างไรแต่ย้ำอีกรอบผลนี้การ์ตูนคือหล่อขึ้นแล้วก็ดูแซ่บขึ้นคือใจไม่ดีมากๆเลยขอเนี่ยจับขาอีกแล้วเห็นไหมคุณขอไปหลังกล้องก่อนนะไม่ไหวแล้ว อาหารมาแล้วเต็มโต๊ะแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยเมื่อกี้ชิมไปแล้วเขาใส่หญ้าหวานฉะนั้นก็จะไม่หวานเลยใครชอบไม่หวานจะต้องชอบเพราะว่าอย่างเนี้ยจะไม่มีความหวานเลยจากแนวเปรี้ยวมะนาว
อืม ใช่ กำลังดีเลยถ้าใครที่แบบว่าอยากได้หวานเพิ่มก็บอกเขาเอาเดี๋ยวเขาเพิ่มปริมาณความหวานให้
ได้ครับ ได้ครับทีนี้อาหารเรามาห้าอย่างแล้วการ์ตูนอยากกินอะไรก่อน
เอาจริงไหมตอนที่เขาเอามาวางแต่ละอย่างรู้สึกว้าวอย่างนี้เลยนะ
ว้าวว้าว
อุทานออกมาว้าวมันมันน่ากินกว่าในเมนูอีกอะ
น่ากินมากๆน่ากินมาก
แล้วตอนนี้คือเลือกไม่ถูกไงว่าจะตักอะไรก่อนดี
ๆส้มตำข้าวห่อสาหร่ายไส้เห็ดแล้วก็เห็ดทอดเนาะวันนี้สั่งแบบเจก็คือไม่ใส่กระเทียม
อ่า request เลยแบบไม่ใส่หอมกระเทียมสำหรับคนที่แบบอยากกินเจ
กินเจ
เอาส้มตำก่อนละกัน
เออส้มตำเอาเอาให้ครบสิ
แบบ เอาต้องกินพร้อมกันใช่ไหม่
ใช มันต้องแบบ
อ่าพี่ไบอันตักก่อนเลย
เอ็นดู
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวให้การ์ตูนก่อน
โอ้ยขอบคุณครับ
อุ้ย
เราจะพยายามกินทั้งสามอย่างนี้ภายในคำเดียว
อุ้ยอ่ะ
<laughs>
ส้มตำข้าวสาหร่ายขาเห็ดอ่ะการ์ตูนไปละฉันบ้าง
อืมเข้ากันได้ดีมาก
ข้าวห่อสาหร่ายเนี่ยพี่เขาใช้เป็นข้าวกล้องสำหรับนี่นะไม่ติดเรื่องข้าวกล้องแกมันจะมีความหนึบหนึบมันเริ่มสร้างสร้าง texture
แต่กลิ่นสาหร่ายชัดมากเลยนะ
อืม
แบบคำว่าแบบโนริสาหร่ายขึ้นมาในหัวเลยเฮ้ยมันแบบหอมมากอร่อยมาก
แล้วขาเห็ดเนี่ยก็มีรสชาติอมหวานอมเค็มกำลังดีอะ ส้มตำปกติที่ร้านเขาใช้พริกสามเม็ด วันนี้ขอสองเม็ดนี้ว่ากำลังดี
อืม กำลังดีไม่เผ็ด
เฮ้ยจานแรกก็ประทับจิตแล้วนะ
อืม
สลัดบอลเห็ดฟางแต่วันนี้อันนี้จะเป็นมังนะเพราะเนื่องจากว่าพี่เขามีครีมซอสโยเกิร์ตเนาะ
ก็คือไม่มีหอมกระเทียมแต่ว่ามันมีโยเกิร์ต
อืม
ก็เลยทำให้ไม่เจด้านในมีเห็ดเป็นชิ้นเลย
เป็นเห็ดฟางเป็นชิ้นแล้วก็เหมือนมันม่วง
ชิมก่อนนะ
ชิมก่อนอะการ์ตูนก็คือไปแล้วฉันก็คือไม่ทันการ์ตูนเลย การ์ตูนไวมากเธอ
<laughs> อืม อืมอร่อยมาก
อ่ะฉันบ้าง
มีความแบบ มันๆกรึบๆนิดๆไม่แข็งเลย
อืม เฮ้ยฉันชอบนะคือมันม่วงมีความหวานในตัว
ใช่ใช่
แล้วก็เจอกับเห็ดแล้วก็ครีมโยเกิร์ตเลย
โยเกิร์ตก็จะเป็นเปรี้ยวไปตัดหวานแต่หวานไม่มากหวานแบบกำลังดีเลย
อืมคือโยเกิร์ตมันจะแบบเปรี้ยวแบบครีมเปรี้ยวอ่ะแล้วพอกินกับสลัดที่เป็นน้ำใสแบบเนี้ยที่มันจะออกแนวเปรี้ยวๆสดชื่นอ่ะมันจะตัดกำลังดีมาก
แต่รู้สึกว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างมันออกมาชัดนะ
อืม
ไม่มีอะไรกลบกันเลย
การ์ตูนยังมันต้องสร้าง moment ป้า
อุ้ย
อะไรอย่างนี้แล้วคนก็จะรังเกียจฉันหนึ่ง แกงเผ็ดเห็ดย่างแล้วพี่เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวกล้องแล้วก็ ขาเห็ดนะครับข้าวก็เป็นข้าวกล้องเนาะก็มีความ healthy เนาะคือ เรียกว่าเป็นการกินมังที่ healthy และอร่อยมีทั้งขาเห็ดทอดมีทั้งแบบแกงเผ็ดข้าว อืม
อืมถึงรสเครื่องแกงมากเลย
อืม
เพราะหอมกลิ่นกะทิ
อืมแกงกะทิที่ครบรสอะใช่ไหม
อืม
คือพริกแกงถึงและก็ กะทิถึง
รสชาติกลมกล่อมเลย
อืม
ดีเลย
หรือหม้อลูกชิ้นสาหร่ายเห็ดหอมซึ่งพอสั่งเป็นเจปุ๊บพี่เขาก็จะแยกหอมเจียวมาให้อ่ะหนึ่งสองสาม ลองดูฮะ
อืมแล้วก็หอม
texture มันหนึบอ่ะ
หนึบหนึบใช่นึกถึงเห็ดหอมกับสาหร่ายนึกถึงสองอย่าง
อืม อืม
กินเล่นก็อร่อย
ใช่
อืม
เต้าหู้ทอดหน้าเห็ดหอม ซึ่งน้ำจิ้มพี่เขาอะมีสองแบบมีน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มแบบพริกกระเทียมสีแดงเนี่ยมารวมกับน้ำจิ้มไก่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ กับอีกอันหนึ่งถ้าเกิดคุณอยากกินเจอ่ะพี่เขามีน้ำจิ้มมะขามให้
อืม
นะครับน้ำจิ้มมะขามก็จะเป็นแบบนี้อาจจะมองไม่เห็น
เจผมขอฝั่งนี้
อ่าผมขอมังแล้วกันฮะ
ว่ามันน่าจะกินคำเดียวกันลำบากแล้วล่ะแยกก็ได้
นั่นนั่นคือ นั่นการ์ตูนเขาจะไม่กินคำเดียวดูว่าไบอันจะกินคำเดียวได้หรือเปล่า
<laughs>
มาลุ้นกันจ้า
โอ้ยกินด้วยกันเลยเหรออันนี้ผมกินเห็ดหอมก่อนแย
พร้อมนะ อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ด้วยกันอ่ะพร้อมเลยมาหนึ่งสองสาม
แยกกัน อืม
ใครชอบเต้าหู้ใครชอบของทอดแนะนำนะเพราะเต้าหู้ของพี่เขาอะเนื้อค่อนข้างจะ firm แล้วก็แน่น
อืม
ส่วนเห็ดเนี่ยจะมีความแบบหนึบๆแล้วก็มีรสชาติ
ถ้าสายเต้าหู้กับเห็ดหอมจะชอบสิ่งนี้
แล้วมันเต้าหู้เนื้อแน่นด้วยเธอไม่ใช่แบบไม่ใช่เนื้อแบบยุบๆนะเนื้อแน่นแหละ
แน่นมาก
ซึ่งมันอร่อย
เรากินไปกี่อย่างแล้วเนี่ย
อ่ะครบห้าอย่างแล้วครับการ์ตูนต้องถามการ์ตูนก่อนฐานะสายมังมีความเห็นยังไงกับร้านนี้บ้างครับที่พาการ์ตูนมากินวันนี้
ว้าวมาก
ว้าวเลยเหรอ
จริง ว้าวตั้งแต่ถือมาวางแล้วมันแบบว่า ดูการจัดวางของเขาอะดูเหมือนแบบอาหารในภัตตาคารเลยนะว่าปะ
อืมจัดวางสวย รสชาติดีแล้วก็มีการผสมเขาเรียกว่า
รสชาติดี
combination เอานั่นคู่นู่นนู่นคู่นี่อะไรเงี้ยแล้ว
รู้สึกว่าวัตถุดิบดีด้วยเพราะว่ามันชัดแล้วก็โดดออกมามากวัตถุดิบมันไม่กลบกันอะแต่ราคาน่ารักมากจริง
มีคุณภาพอะเนาะ อืมก็ถือว่าราคาก็ถือว่าเออราคาสมเหตุสมผลแหละอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ก็ฐานะสายมัง happy เราก็ดีใจ
อันนี้ตัดสินใจด้วยความแบบยากลำบากแล้วนะ
อ่า
เหลือสองอย่างแล้วเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะเลิศ
อืม
ให้ให้ผู้ชมตัดสินดีกว่า
เออ
จากหน้าตาแล้วกันแต่ว่าตอนนี้ที่ผมอยู่ในใจผมสองอันนะก็คือ
อืม
หนึ่งคือแกง
แกงเผ็ดเห็ดย่าง
เผ็ดเห็ดย่าง แกงเผ็ดเห็ดย่างแล้วก็อย่างที่สองก็คือส้มตำ
ข้าวห่อสาหร่ายดูทางออกมาทางอาหารไทยอะไรเงี้ยเออ
ข้าวห่อสาหร่ายใช่ ใช่ใช่ใช่ไทยแล้วก็มีความแบบประยุกต์นิดนึง
เออเราก็รู้สึกว่ามันก็อร่อยทุกอย่างนะแต่แบบเราเราก็ เห็นด้วยกับการ์ตูนทั้งสองอย่างแหละว่ามันอร่อยแต่ว่าอีกอันหนึ่งคือเราเป็นเด็กอ้วนไงเราก็ชอบสิ่งนี้ด้วย คือเป็นเด็กอ้วนชอบของทอดของทอดที่อร่อยแล้วก็ยังคงความเป็นมังแล้วเต้าหู้อะไรคุณภาพดีทุกอย่างดีมากเลยอืมเนาะแล้วก็ยังมีอีกหลายเมนูมากที่เนี้ยเราสั่งไม่ไหวพี่บอกว่าห้าอย่างพอก่อนไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> จริงๆอยากกินมากกว่านี้อีกนะ
มันจะมีอย่างอื่นที่น่าสนใจมีเราเปิดการ์ตูนหรือไม่สั่งเช่นยำส้มโอเกี๊ยวกรอบเอยขนมปัง
อ่า
หน้าเห็ดอบชีสอะไรเงี้ยผักขมอบชีสอะไรเงี้ยสายสายแบบเนี้ยสายฝรั่ง
อืม อืม
สายฝรั่งสายแซ่บอะไรก็มีอะไรเงี้ยหรือว่ากับข้าวอื่นๆทั่วไปสลัดสลัดก็มีอีกหลายอย่างมากันได้ที่นี่ครับร้านที่ชื่อว่าช้างกินผักนะครับอยู่ตรงบริเวณถนนสามเสนนะฮะก็คือปากซอยสามเสนซอยสามครับผมก็วันนี้ขอบคุณการ์ตูนมากนะครับ ที่มาเป็นแขกรับเชิญนะฮะให้กับ Eat Around Bryan แล้วก็มาร่วมกินอาหารมังสวิรัติด้วยกันอร่อยๆอย่างนี้นะครับอยากให้การ์ตูนมาอีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ
ครับ ครับเปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นกินฟรีก็พอครับพี่
เออทุกเอาครั้งที่แล้วไม่ได้กินฟรี
<laughs> กินฟรีกินฟรีตลอดเลยกับพี่ไบรอันเนี่ย
นี่นะก็แบบว่าปกติระดับนี้มันต้องแบบมีค่ารีวิวปอนนี้ให้กินฟรีก็ถือว่าจ่ายน้อยนิดแล้วนะครับ
ใช่
นะแล้วก็ฝากการ์ตูนแล้วนะครับแล้วก็ฝาก Eat Around Bryan ด้วยนะครับทุกช่องทางครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครฝากติดตามกันด้วยวันนี้ Bryan และการ์ตูนขอลาไปก่อนนะครับขอกินอาหารอย่างอร่อยแล้วก็เจริญใจกับพ่อหนุ่มข้างๆคนนี้ด้วยเพราะว่าใจสั่นไปหมดแล้วนะครับขอลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ